คือพอมาถึงปั๊บจำได้เลย แล้วก็แต่คนขับรถเขาบอกเขาไม่เคยใช่เหรอนู่นนี่นั่น แต่ว่าผมผมเคยมา คุณแม่ก็ไม่ทราบผมเคยมา แต่กลายเป็นว่าเคยมาจริง ๆ จนมาเจอหน้าพี่เขาเนี่ยแหละฮะพี่บอกเคยมา เพราะผมจำได้ว่า คือชอบร้านพี่ ร้านพี่ก็แบบใหญ่อลังการ แต่แบบว่าเอ๊ะอยู่มาโซนด้านใน คือร้านเหมือนแบบอยู่แบบว่าตามห้างใหญ่ ๆ แต่ว่าโอ้เป็นคือมันเลยทำให้จำได้มั้งฮะ แล้วที่จำได้มากกว่านั้นคือสูทพี่เขาดีจริง ๆ สูทเขาดีจริงๆเนี่ยฮะ คือมันสวยทุกชุดครับ แต่ว่าผมเป็นคนเขาเรียกแต่งตัวแก่เหรอ หรือว่าแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่ แต่งตัวอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก คือจะไม่ค่อยถนัดกับการที่แต่งตัวเป็นสีสันวัยรุ่น คือผมชอบชุดที่พี่เขาให้ลองแต่แรกเลย แต่ผมแค่รู้สึก เอ๊ะ จะเหมาะหรือเปล่านะ มันเหมือนขาวดำหรือเปล่านะ แต่พอพี่เขาให้มาดู อ๋อ มันไม่ใช่สีขาว มันเป็นอีกสีมันใกล้เคียงกัน แล้วก็ลองอยู่หลายชุดนะฮะ สุดท้ายก็เลือกชุดที่พี่เขาแนะนำแต่แรกเลย ของผมเป็นคนไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับเสื้อผ้าที่ใส่เท่าไหร่ ผมแค่จะชอบคิดถึงว่าเสื้อเนี้ยเหมาะกับงานหรือเปล่า ไม่รู้คิดเหมือนคนอื่นหรือเปล่า ของผมคือผมไม่ได้มีเป็นคนไม่ได้ชอบแต่งตัว เป็นคนไม่ได้ชอบแฟชั่นเลย เอาจริงๆไม่ค่อยชอบอย่างนั้นเท่าไหร่ แต่ผมแค่จะรู้สึกว่าเหมาะไหมชุดนี้กับงานนี้ สีนี้กับงานนี้เหมาะไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ